ไปดูข่าวต่อไปครับอันนี้คือเรื่องจริงหรือเอาฮาหรือยังไงคุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องจริงหรือเอาฮาหรือยังไง ไม่ใช่พ่อผู้ใหญ่คนเล่นไฮโลคือน้องชายหน้าตาคล้ายกัน หลายคนฟังหัวข้อแล้วรู้สึกหลอนแล้วนี่ เพราะที่ผ่านมาอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย ไม่ใช่พ่อผู้ใหญ่คนเล่นไฮโลคือน้องชายหน้าตาคล้ายกัน แก้ตัวแถน้ำขุ่นๆหรือเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องบังเอิญที่พี่ชายกับน้องชายหน้าเหมือนกันมากๆมีคนไปเห็นครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมีคนไปเห็นคลิป ในวงพนันแห่งหนึ่งที่ตำบลคำเหมือดแก้วอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นวงไฮโลนะครับ แล้วไปเจอชาย คือวงไฮโลมี2วง2สถานที่นะ มีคนไปเจอคนเนี่ยที่ไปทั้งสองวงซ้ำกันและเขาสงสัยว่าเอ๊ะนี่เหมือนพ่อผู้ใหญ่เลยนะ แล้วเขาก็มาโพสต์ว่าเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเลยล่ะทั้งสองวง เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ เป็นผู้ใหญ่บ้าน หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปสื่อทุกสำนักช่วยกันนำเสนอตีแผ่ออกไปว่าเอาอีกแล้ว คนก็ดักทางไว้นะระวังนะเขาจะอ้างว่าเขาเป็นสายลับ ไปสืบข่าวไปหาข้อมูล แต่มุกนั้นมันก็ใช้ไปแล้วไงคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ จะเปลี่ยนมุกหรือเปล่าหรือที่แท้แล้วไม่ใช่พ่อผู้ใหญ่ เพราะล่าสุดเนี่ยนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ออกมาบอกเลยนะครับว่าจากการตรวจสอบบุคคลที่ปรากฏในภาพไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน แต่เป็นน้องชายผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งมีหน้าตาคล้ายกัน ร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโลในงานศพของคนในหมู่บ้าน แล้วเหตุการณ์เนี่ยจริงๆมันก็เกิดขึ้นมาเกือบ2 ปีแล้วนะ ย้ำคนที่อยู่ในภาพไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน แต่เป็นน้องชาย มีคนไปบอกว่าเป็นพี่ชายเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่ผู้ว่าบอกว่าไม่ใช่เขาเป็นน้องชายที่หน้าตาคล้ายกัน ชาวบ้านก็ถามต่อว่า อ้าวแต่มันไม่ได้มีเหตุการณ์เดียวนะครับท่าน จากคลิปจากภาพเนี่ยมันมี2เหตุการณ์หมายความว่าอย่างไร อีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยจะเจอผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาก็คล้ายผู้ใหญ่บ้านอีกแต่ทีนี้ใส่แว่นดำ คนก็ถามว่าแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยหมายความว่าอย่างไง ผู้ว่าก็บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ สรุปข่าวนี้นี่ คุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรืออย่างไร คนในพื้นที่ถ้าดูอยู่นะฮะที่กาฬสินธุ์ ยืนยันว่าน้องก็คือน้องเขาหน้าตาเหมือนกันจริงๆเนี่ยก็ช่วยยืนยันเข้ามาหน่อย แต่ว่าถ้ามันเป็นการชี้แจงแบบช่วยเหลือกันสมมุติว่านะครับ โอ้โหอันนี้ก็จะเหลือเชื่อเลยนะครับถ้าวันข้างหน้าเนี่ยมีการ อ้างกันแบบนี้สมมุติว่ามีพี่น้องอยู่คู่หนึ่งหน้าตาก็อาจจะไม่เหมือนกันมากแหละแต่พอโดนนู่นนี่นั่นก็จะบอกเลยว่าเป็นน้องเป็นพี่ นะครับ สังคมก็ยังสงสัยกันอยู่เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ คนในพื้นที่นั่นแหละจะรู้ดีที่สุดนะครับว่ามีน้องหรือเปล่าหน้าเหมือนกันไหมและวันนั้นที่เล่นเนี่ยสรุปเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเป็นน้องชายกันแน่นะครับ ครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับขยี้ข่าวเด่นกับยุคนผ่านทางช่องjarm.com นะครับเราจะกลับมาพบเจอกันใหม่ในวันศุกร์ตอน 2 ทุ่มกับขยี้ข่าวทอล์กวันนี้ผมยุคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ